นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
วันนี้พวกเราจะมาเรียนสระอากันนะทุกคน ตออาตา
ตออาตา
มออามา
มออามา
ตัวต่อไป หออาหา
หออาหา
และคำสุดท้ายยออายอยาย
ยออายอยาย
เดี๋ยวครูให้เวลาฝึกห้านาที ใครอ่านไม่ได้ครูจะไม่ให้กินข้าวทั้งห้อง
เราว่ากัดอ่านไม่ได้แน่ เออเราชัดรำนักเรียนไง
เอาหมดเวลา เริ่มจากเธอธีรพล
ตามาหายาย
ต่อไปเธอธนวุฒิ
ตามาหายาย
กายวัฒน์เธอคนสุดท้าย ลุกขึ้นมาอ่าน
อ่านดูวะ
เธออ่านได้ไหมกายวัฒน์ อ่านไม่ออกครับ เธอไปพบครูที่โต๊ะ นี่เธอรู้ไหมว่าเพื่อนเธออะหลำเธอขนาดไหน
รำคืออะไรครับครู
นี่พวกเธอบอกเพื่อนเธอที่ว่าหลำคืออะไร
รำก็คือ มันไส้ไง
เธอรู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้วครับ
คราวหน้าคราวหลัง อย่าทำให้เพื่อนหลำเข้าใจไหม